เลย
นี่กับเบี้ย
ตั้งแถวนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะจ๊ะเดินไปรับได้เลยแจกฟรีนะครับแต่
อ่า
แจกฟรีเหมือนกันครับแจก
ก็ดื่มสูงโอที
เครื่องดื่มโสมโอทีห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
ฟรีเหมือนกัน
ทำไมล่ะ
อ้าวเกิดไม่ได้เลยเหรอ
ถ้าเกินสองขวดมันจะเป็นสามขวด
โอ้ยหาขวบปากมึงเลย
เอา
เอาอุ้ยสั่งเพลงไปลูก วันนี้เพลง
อ่าเพลงไหนลูก
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
ผู้บ่าวคนแรก
พ่อมอจ๋า เพิ่มไม่ให้หลานในเด้อจ้า
โอเค
อ่าเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้ทางกับรถทีมงานรถเครื่องเสียงด้วยนะครับเครื่องเสียงจะออกข้างนอกนะครับ
ครับขอความ ร่วมมือด้วยนะครับขอความอนุเคราะห์ด้วย
เพราะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเปิด เปิดซ่องไหนละให้เพื่อนท่านดรมาบอกเมื่อกี้เนี่ย
เออ
มีช่องทางออกอยู่นะป่ะเนาะเออเปิดช่องให้แล้วนะครับ
อ๋อมีแล้ว
ออกด้านนี้นะครับรถเครื่องเสียงนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่มาร่วมงานของท่านดรศักดาวันนี้ของเจ๊ดวงกับเจ๊โม่งนะครับ วันนี้ขอบคุณขอบคุณทีมงานท่านด้วย
ครับพี่
วันนี้นะครับโปรโมทงาน
สุดยอดเลย
เออฟรีงานเดี๋ยวพี่น้องสถานที่ตอนนี้หลายร้อยไร่
ครับ
ใช่ครับ
เออขั้นพี่น้องให้การสนับสนุนอาจสิมีหมอลำมีวงดนตรี
สีมาเรื่อยๆผมสีมาเรื่อยๆจ้า
มีเครื่องเสียงมาโชว์ที่นี่ ให้พี่น้องได้ชมบ่อยๆจ้า
ส่วนเครื่องดื่ม
มีเครื่องดื่มเย็นๆให้
รับได้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ก็รับได้นะเครื่องดื่มโสมต้อง
โอ้เครื่องดื่มโสมแจกฟรีนะครับแจกฟรีทุกคนรับ
แจกฟรี
วันนี้แจกฟรี
ได้ จ้าอ่ะอาจารย์มาเฮ้า
เช็คหนึ่ง
มา
เออ
สอง
ผู้บ่าวคนแรก
โอเคค่ะ
มันบ่แมนเมือง โอ
ไปว่าได้หรอก
้เวอร์
เขาบอกลายกินของเขายังว่าอ้วนดิแต่ลูก กินแซ่บ
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อบัดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำให้ดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขบัตรมาออกโตกาบอายมีคนใหม่แบบบ่เงินกันคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวนี้ ไงายทองปังงางบ้านผู้กองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปีดผ้ากางอย่างนี้โอ้ ยทิมน้องสา
สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางนอกก็รีบเข้ามาทางในเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ทางในไม่มีบ้องจะนั่งแล้ว แย่กันว่าสัตว์
ไงทองปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยามหมุนมอยังมองนี้ ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสร้างเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี ไอ้ละปีผากลางอย่างนี้โอ้ ยถึงน้องสาว ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ ย คือเสียใจ แท้นอ ปานอีหยังอะ
มาเสียงคือต้นฉบับแท้ ว่า ผู้ใดอ่ะ
ป้า
ฟาดพระเอกรุ่นแชมป์โลกพระราชทานเอาเรียนเชิญพี่ใหญ่ครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับ
เออ
นี่ขุนพลลำเพลิน
ปาดของแท้มาเลยตัวนี้
เดี๋ยวให้ลูกสาวอีกเพลงหนึ่งพี่ใหญ่อีกลูกสาวอีกเพลงหนึ่งเอาหญิงสั่งเพลงไปเลย
ดาวจะลัดฝ่าค่ะ
ดีเจ้าของธุรกิจพันล้าน <laughs> คุณสุขงามบุตรดีนะครับพระเอกเก่า
พอ
เออ
พระเอก
นั่นก็พอโจไปเห็นอย่างมา
ฮะ
พ่อไปพ่อไปเบิ่งคู่โบตา
อุ้งอิงเชื่อไหม พ่อคุณสุขพ่อ
นั่นล่ะไปเบิ่งเห็นบ่
พ่อคุณสุขนี่อยู่เป็นพระเอกตั้งแต่บอสโจเกิดเลยนะเนี่ย จนว่าจนว่าเถ่าซ่ากันเหรอ
อืม
<laughs>
ว่าเท่าว่าเท่ารอก
เดี๋ยวให้อุ้งอิงร้องเพลงหนึ่งกันพี่ใหญ่เอออุ้งอิงร้องเพลงหนึ่งกัน
รุ่นนี้
จำกันได้
รุ่นนี้ยังถือว่าพ่อใส่การได้อยู่ว่าสัตว์
ฟ้อนไหวป่ะพี่ใหญ่ฟ้อนไหวป่ะสมุฟ้อนไหวป่ะ ขาคนเดียว
สมัยโลกพระราชทาน จากศิลปิน มอสเดี๋ยวเพิ่มขึ้นให้น้องอีกนิดหนึ่งนะไม่ตรงนี้
บุลาย้ำเหรียญบุลาย้ำเหรียญบุลาไปไม่สิ
ล็อกไว้เลยล็อกไว้เลยเอาเอาอีแท้คุณละพี่
เออ ยังอยู่นี่อยู่ไปเล่นน้ำพี่น้องสักวันพระท่านได้ไปไงขอบคุณขอบคุณทีมงานรถเครื่องเสียงนะครับที่มาช่วยส่งเสริมงานนะครับให้กับ
พี่น้องนั่งทาย โอเคเลย
ท่านดรศักดาให้กับเจดวงท่านเจมงด้วยนะครับและกับทีมงานของบริษัทเพื่อนเนาะนะครับที่ทุกๆคนที่ผมเอ่ยนามไม่ถึง
อ่า ครับ ตอนนี้กำลังทยอย ครับผม
ครับ
วันนี้เริ่มทยอยออกนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งโอ้มีแต่ภูมวลมวล
ครับผม ครับผม
มีแต่เครื่องเสียงระดับ
สุดยอดเลย
ในการตกแต่ง
สุดยอดสมคำล่ำลือจริงๆ
มามาฟังพระเอกเก่าข่อยบ่ที่นี่เดี๋ยวจะฟังว่ารุ่นไหน
แม่นบ่
จะน้อยจังสีสัมภาษณ์
ขอกันขอกันโอ้
แม่หยัง เออเดี๋ยวสัมภาษณ์ซะกัน
เอามา
สัมผัส
อ่ะบ่
เออ
อุป
ยัง
ฮะ
าท
มันคือเวทีไงเนี่ย
โอ้
ตะกี้เป็นไงเป็นไงตะกี้เวทีตะกี้ก็ดูมือ
ฮะ กินน้อยๆไหม
ตะกี้หน่อยๆ
เออ
อันนี้
ไปเลย
พี่พี่ออสนะครับผู้วันทำธุรกิจ
ครับ
อ่า
อยู่ ตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ที่ปากช่อง
ครับ
ธุรกิจคืออะไรพี่ตอนนี้ทำอยู่
แต่ก่อนอยู่อยู่ร้านก้อนมณีครับร้านอาหาร
นี่ร้านก้อนมณีเจ้าของเจ้าของร้านก้อน
ก้อนมณี
ว่าแมนว่าแมนเป็นลูกน้องเพื่อน
มณี เป็น
เป็นลูกน้อง เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเป็นเท่าแก่
อ่า
อยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เปิดร้านธรรมชาติพูนสุข
นานไง
ครับ
เออ
ครับ ตั้งอยู่ที
ไอ้บอกบอกอีสานก็ได้
่
เป็น
เฮ้ยข่อยยันเจ้าโมคือข่อยว่าได้เนี่ย
อยากไอ
เพราะว่ามามาอยู่ฝั่งฝั่งทางโคราช
ไก่ปันใดก็คือไก่หากหัวใจ เอาหักมันแกน แปดพันไม้ร้อยกิโลก็คือได้นางไก่ ขั้นไม่ได้หักกัน ฉันได้แท้คือเฮาไอ้น้องพี่ มีความรัก มีความสามัคคีเห็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง รุ่นลูกรุ่นหลานเติบโตขนาดนี้ ผมก็มีความสุขแล้วก็ได้มาเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ในรอบเกือบยี่สิบปี เป็นบุญดีๆนะครับขอชื่นชมหนุ่มโจแล้วก็ทีมงาน
อย่าอย่าบอกนะว่าพี่ใหญ่อย่าบอกว่าพี่ใหญ่ตอนนี้หกสิบกว่าแล้วนะ
ทุกๆท่านเลย ใกล้แล้วครับ ก่อนพระเอกเสียออกผมเคยจำได้อยู่นะครับขออนุญาต เว่าเป็นพญาจังหน่อยก่อนสิรับนะครับ